สวัสดีครับ สวัสดีครับ มื้อนี้ก็ พ้อกันเวลาทำงานคือเก่าแล้วเนาะครับพอดีหลังจากเสร็จภารกิจ เก็บผักแล้วผมก็มา รื้อไม้เก็บไม้ เดี๋ยวเสร็จพ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะครับ ผมก็ได้มาเก็บไม้ไผ่ออกนะครับไม้ไผ่ แต่ก่อนมันอยู่หม่องนี้เนาะครับผมเฮ็ดเป็นคางบักทั่ว คางบักทั่วที่ ผมปลูกไว้ตั้งแต่โดนแล้วครับพอดีมันลมมาพัด ห่านก็เลยพาพัง <laughs> สิรื้อออกไว้สิเฮ็ดเป็นเรือนเพาะชำไหมครับหม่อง ไปเก็บหมาก ไม้หมากอะไรมาหลายอย่างแล้วเนาะครับก็ว่าสิมาเฮ็ดเป็นเรือนเพาะชำหม่องนี้เดี๋ยว เสียวสแลมมุ้งเนาะครับย่างหน้าหมู่นี้ผมก็เก็บมาไว้หลายแล้ว <laughs> เดี๋ยวมันสิกลายกำหนดที่เพาะเนาะครับ ไม้ซุ้มนี่ก็สิเอาไว้ถ้าใส่ประโยชน์สิ่งต่อไป มื้อนี้ ฟ้าก็ฮ้องหึมหำหึมหำมาอีกแล้วครับ <laughs> เหมือนมาอีกแล้ว น้ำให้หน้าก็ยังหงอยู่ครับหงบ่หลาย สิได้ขุดง่ายบ่วู้ผมก็ได้มันเป็นจังซี่ก็สิบ่คือง่ายหรอกครับมันมาอยู่เรื่อยๆฝนก็ มาหัวปีเนาะครับปีนี้ เว้าความแม่นนี่ผมเป็นคนมักฝนอยู่เด้ครับ <laughs> อยากให้ฝนตกอยู่เรื่อยๆอยู่แต่ว่าช่วง ที่มีธุระ อยากสิขุดสิสร้าง โคกหนองนานี่ก็บ่ทันอยากให้ตกปานใดแต่มันก็ห้ามบ่ได้คือว่าล่ะเนาะครับ เดี๋ยวสิเฮ็ดเป็น เรือนเพาะชำหม่องนี้ล่ะครับเฮ็ดไว้ มีกาอีหยังผมก็จะเอามาลงไว้นี่เวลา ผู้ไกลไปไกลมาเพิ่นแวะเข้ามาเบิ่งเพิ่น <laughs> อยากสิเอาติดไม้ติดมือไปกะ นั่นเนาะก็ถือว่าเป็นการหารายได้เข้ามาอีกทางหนึ่งของเฮาเนาะครับ ก็สิเริ่มต้นก็สิเฮ็ดบ่กว้างนะครับเฮ็ดประมาณจาก ประมาณบ่ถึง20ตารางเมตรดอกครับอยู่นี่คิดว่านะผมสิยกเสาจาก6ต้นแล้วก็สิ เอาสแลมมามุงเนาะครับ นี่ก็เป็นต้นสำสา <laughs> มันเกิดเองนะครับเนี่ยผมก็เลยเอาไว้นี่เลย ต่อไปมันก็สิเป็นห่มตากออกไปทั้งนั้นเนาะครับ ไปหม่องเดินที่ ไว้สำหรับเฮ็ด กิจกรรมต่างๆบ่ว่าสิเป็นลานตากข้าวตาก สิ่งของต่างๆหรือแม้แต่ <laughs> จอดรถจอดลาหมู่นี่แหละครับ ได้เบิดวันเถาะ ครับก็ ลมมันพัดเนาะครับลมมันพัด มันเซมันพังลงไปก็ รื้อออกซะเดี๋ยวจังค่อยหา หมองปลูกไหมหมองปลูกบักทั่วก็ได้ ปลูกกับปลูกเทละบ่หลายดอกครับพอได้เก็บ กินเก็บขาย <laughs> อยู่หม่องนี้มันก็เป็นกองไม้ไผ่เนาะครับที่ผมกองไว้ก็ว่าสิรื้อออกอยู่คือกัน เพราะว่างูก็มาอาศัยอยู่ในนี่แหละครับ งูก็หลายหลายที่เห็นข้างหน้านั้นเป็นข้างผักสาบผมเนาะครับ ปลูกไว้ก็10 กว่าหลุม ก็ได้เก็บ หมากเก็บยอดมันกินแล้วล่ะครับเดี๋ยวนี้ ต้นสำสาก็ปลูกไว้3ต้นเฮี้ยงกันอยู่นี่ล่ะ สิพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งสวน100 ปีของผม <laughs> ผมปลูกอีหยังไว้แน่อันนี้ก็เป็นต้นสะเดา สะเดามันทวายแต่ว่ามันคือจังบ่ออกดอกบุเนี่ย เคยออกดอกมาอยู่ช่วงหนึ่งก็หายไปอีกแล้วก็เงียบไปเลย <laughs> เท่าเดี๋ยวนี้แหละครับ นี่ก็เป็นต้นผักติ้วเนาะครับปลูกไว้ตั้งแต่ปีกาย สูงท่วมหัวแล้วผักติ้ว หันมาทางนี้ก็เป็นสตอ สตอนี่ ผมก็ซื้อมา ต้นคาศอกนี่แหละครับ ที่แรกก็สงสัยอยู่ว่ามันสิติดว่าเอาไปมาคือสิติดอยู่ดอกครับปานนี้ล่ะ ที่เห็นเป็น <laughs> ผ้ามุ้งเขียวๆอยู่นี่ เดาออกว่าครับว่าเป็นต้นนี้ยังนี่อันนี้เป็นต้นม้าน้อยนะครับนี่ ม้าน้อยที่เขาไม่ยอง กินเฮ็ดเป็นวุ้นนะครับเฮ็ดเป็นขนมก็ได้เฮ็ดเป็นอาหารก็ได้นะครับเฮ็ดเป็นวุ้น ยองกิน มันสิเป็นสมุนไพรรสจืดเนาะครับปลูกไว้ เฮ็ดเป็นอาหารเฮ็ดเป็นสมุนไพรเฮ็ดเป็น เครื่องดื่มได้เนาะครับ ของหวานหมู่นี้ก็ได้คือกันหมาน้อย อยู่ในนี่ผมก็สิปลูกต้นผักขี้เหล็กอันนี้เป็นขี้เหล็กขาวเนาะครับ สูงเก็บ กินหลายเที่ยวแหละผักขี้เหล็กนี่ก็ได้ปลูกไว้นะ นี่ อันนี้ผม ไปเก็บเอาหมากมันมากาเลยครับผักขี้เหล็กขาวเนี่ยอยู่ในบ้านนะอยู่ในบ้าน ผมไปต่อยเอาหมากมันเอามากา กับปัน ถ้าเจ้าในบ้านไปปลูกหลายคนเลยล่ะครับ นี่ก็เป็น ลิ้นฟ้ามันว่าลิ้นฟ้าเตี้ยจักสิเตี้ยบ่เตี้ย <laughs> บ่ต้นเลย รู้คือกัน ย่านบ่คืออยู่ทั้งเตี้ยนี่ ทั้งนี้ก็สิเป็น ผมปลูกไว้หลายต้นอยู่ครับขี้เหล็กผักขี้เหล็กรุ่นนี้สูงท่วมหัวเบิดแล้วล่ะ นี่อันนี้ก็เอามาสามไม้ อันนี้ก็เป็น บักตูมซาอุว่าซั่นกินกับลาบ กับป่นเป็นผักเครื่องเคียงเนาะครับนี่ มีดอกออกมา ยำเบิ้งนี่โอ้ หอมขนาดนี้ครับเนี่ย เวลาเขายำจังซี่มันหอม หอมคือบักตูมบ้านเฮาล่ะแต่ว่ากินมันสิออกเป็นบ่คือบักตูมบ้านเฮาปานใดเนาะเพิ่นเอิ้นบักตูมซาอุ มีแต่ผักขี้เหล็กล่ะครับส่วนหลายที่ผมปลูกไว้นี่เนี่ย ว่า <laughs> อยู่บ้านนี่ก็พากันมักกินแกงผักขี้เหล็กเนาะครับ การแกงผักขี้เหล็กนี่ อยู่เฮียนนี่สิบ่มักรสจืดนะครับเสียมันออกสีขมๆจังหน่อยเพราะว่าถ้ากินจืดหลายนี่มันบ่แซ่บไหมครับ เคยไปกินอยู่ของเฮียนอื่นเพิ่นเฮ็ดจืด <laughs> ก็ปรากฏว่าก็ บ่ค่อยมักปานใดเนาะครับบ่คือของเจ้าของแกงเอา อยู่เฮียนนี่สิให้มันออกขมนิดนึงมันจังค่อยคือกินแกงผักขี้เหล็กเนาะครับ สูง ตัวนี้สูงขนาดเลยครับนี่ปลูกได้2 ปีแล้ว ผักขี้เหล็ก ได้กินแล้วครับได้เก็บกินได้เก็บแกงแล้วเดี๋ยวนี้ ทั้งด้านนี้ก็เป็นมะกรูด มะกรูดมัน บ่ค่อยได้ให้น้ำมันก็เลยบ่ค่อยงาม ปลูกไว้9 ต้น 10 ต้นอยู่ในนี่ เป็น โซนของบักกูดเนาะครับแถวนี้ผมปลูกไว้ แต่ว่าคันหันมาทางนี้ก็เป็นบักตูม อันนี้เป็นบักตูม บ้านเฮานี่แหละครับที่บักตูมที่เฮาต้มกินหน่วย มันน่ะต้มกินหน่วยสุก ผมปลูกเลี้ยงแถวไปจนสุดพูน ข้างนี้ครับ ปลูกไปจนฮอดพุ่นละอีก 2-3 ต้น ที่แรก คุยกันกับแฟนว่า <laughs> คันเฮาเฒ่ามานี่ข้าเตี้ยเฮาอยากกินข้าวบ่ายบักตูมว่าซั่น <laughs> ก็เลยพากัน หาบักตูมมากามาปลูกเนาะครับไปหาต้อยเอาหน่วยบักตูมมาปลูก ใบมันนี่ก็สามารถเก็บเป็นผักเครื่องเคียงได้สบายแล้วครับตอนนี้เฮามีลาบมี ป่นมีหยังเฮาก็สามารถเก็บไปกินได้เนาะครับ สิพามาเบิ่งสะเดา สะเดาผมปลูกไว้ นี่ เป็นแถวยาวไปพูนแล้วครับเนี่ย ส้นสวน100 ปี ปลูกยาวไปทั้งพุ่นเป็นแถวสะเดาเฮ็ดเป็นเขตของสวน100 ปีเนาะครับ มันก็ หาได้ ไปก็เติมมาเรื่อยๆครับนี่จังสมมงจังซี่ก็หัวก็เสียวมาเติมบ่กี่มื้อนี่เนาะครับนี่ ต้นสมมง อยู่ในนี่ก็หัวก็สิเติมไว้คือกัน อันนี้ก็ <laughs> ผักกระโดนหัวก็สิซื้อมาปลูกมื้อนั้นแหละครับ อันนี้ก็เป็น สมมงคือกัน อันนี้ก็เป็นมันปูว่าซั่น กินกับขนมจีนขนมเส้นบ้านเฮานี่แหละ ผมก็ เคยกินอยู่ครับมันสิออกหวานๆใบมัน ออกเป็นหวานๆกินกับขนมเส้นว่าซั่นว่า นี่ก็เป็นหมักลำ ไปเก็บมากาเบิดล่ะครับสิ่งหมู่นี่ บางอย่างบางสิ่งบางอย่างแนวใดที่เฮาพอหามากล้ามาปลูกเฮาก็หามาเนาะครับนี่ต้นบักลำ <laughs> เนี่ยรู้สึกว่ามันสิไปซ่าอยู่พังเม็กของผมก็ได้ ค่อนข้างที่ซ่าอยู่ดอกครับ มาเบิ่งทางด้านนี้ อันนี้เป็นกล้วยแดง <laughs> มันเป็นกล้วยหอมแดงไหมครับผมหัวก็สิ เอามาปลูก มีหนอออกมาแล้วล่ะเดี๋ยวสิได้ขยายหนอมันกล้วยหอมแดง คือกล้วยหอมเขียวกล้วยหอมทองเขานี่แหละครับแต่ว่ามันหันเป็นกล้วยหอมแดงเนาะครับ แถวนี้ก็เป็น กล้วยหอมที่ผมเอามาลงปลูกไว้ เดี๋ยวให้มัน หลายจักน้อยจัง ผู้ใดอยากได้ยังมาเอาเด้อครับเด้อผมก็สิแบ่งปันให้อยู่ ครับสวน100 ปีก็บ่ทันได้มีหยังดอก <laughs> ค่อยๆเติมไปเรื่อยๆเนาะครับ ได้ ผักอีหยังก็หามาเติมไปเรื่อยๆ ผม พอดีมันว่างก็เลยมาลื้อแถวๆเนี่ย ลื้อออกสิเฮ็ดเป็นเรือนเพาะชำ สำหรับปลูกพืชพันธุ์ต่างๆไม้ป่าไม้ ผล ว่าสิเป็นบักนาวหมู่นี่ครับผมก็ ตอนแล้วผมก็มาชำใส่ถุงไว้หลายบักนาวไร่เม็ดเนาะครับ คันสนใจก็จังแวะเข้ามาเบิ่งเนาะครับ มื้อนี้ก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามรับชมด้วยครับขอบคุณครับสวัสดีครับ